และวันนี้ใครที่กำลังมองหา PPV ราคาประหยัดแล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ ห้ามพลาดคลิปนี้ครับสามารถพับลงได้ นี่ฮะ ใส่ของได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งแถวสาม หรือจะใส่ของนะครับ ก็สามารถที่จะพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย เวลาที่ขึ้นนะฝั่งเบาะด้านหลังก็พับขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ้าว สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยครับ และวันนี้ใครที่กำลังมองหา PPV ราคาประหยัดแล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของ PPV ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นั้นครับ ผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรถสวยจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยครับกับ เจ้าสุดหล่อที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับ กับ Chevrolet Trailblazer สองจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคันนี้ครับในช่วงเปิดตัวมาแรก ๆ เลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ แต่พอ Chevrolet บอกว่าจะหยุดขายในประเทศไทย มีช่วงหนึ่งนะครับที่เขาเอามาทำโปรโมชั่นเหลือคันละ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ถามว่า คันละ เก้าแสน เนี่ยนะครับ ใครที่ได้เป็นเจ้าของบ้าง นะ คือรถมันมีน้อยคุณผู้ชม แล้วรถด้วยความที่หนึ่งรถมันมีน้อยนะครับ แล้วการจองเนี่ยนะครับในช่วงนั้นต้องบอกเลยว่าเชฟโรเลตเนี่ยนะฮะจองโอ้โหเป็นหางว่าวเลย ไม่ว่าจะเป็น Trailblazer หรือว่า Captiva แต่คนที่ได้ครอบครองจริงๆมีอยู่ไม่กี่คนครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเจ้ารูปหล่อคันนี้ คุณมีโอกาสเป็นเจ้าของแน่นอนครับ มาดูรายละเอียดภายนอกกันครับสำหรับคันนี้ครับหน้าตา ดุดันสวยนะครับ แล้วก็มีความดุดันนะฮะไฟหน้า นะ โคตรเท่เลย แล้วนะครับกระจังเป็นแบบ two-tone นะครับ ใส่ในเรื่องของโครเมียมเข้าไป แล้วก็สีขาวที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้านหน้านะ แล้วด้านข้างครับผู้ชมครับ มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อย่างที่บอกไปว่ารถทุกคัน เราทำให้สวยแน่ๆนะครับ ยางสี่เส้นนะครับ เป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับคุณผู้ชมครับ เราจัดให้นะครับ เป็นยางดันลอปทั้งสี่เส้น ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย นะ การันตีความใหม่ของยางนะครับ และคันนี้ครับคุณผู้ชม ดิสเบรกสี่ล้อนะ ระบบความปลอดภัย สูงมากนะครับ ด้านข้างครับกระจกนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้านข้างนะครับ แล้วบันไดข้างครับ โอ้โห แข็งแรงมาก หนัก นะฮะแต่แข็งแรงครับคุณผู้ชมครับ ความสวยของเขามาดูรอบๆคันครับคุณผู้ชม ยางสี่เส้นนะครับเป็นยางใหม่อ้อคันนี้การันตีด้วยว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำมานะครับเพราะมีบางท่านนะหวังดีกับเราบอกว่าเราเนี่ยเป็นอู่สีอู่ซ่อม รถจะทำอะไรก็ได้แล้วเอามาจอดขายนะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับเมื่อคลิปที่ผ่านมาครับ ผมบอกเลยว่ารถที่เราคัดคัดสรรเข้ามาเนี่ยนะฮะต้องหนึ่งต้องเป็นรถดีสองไม่ชนหนักไม่มีคว่ำมานะฮะแล้วก็น้ำไม่ท่วม วิธีการพิสูจน์ครับจุดแรกเลยถ้าเกิดว่ารถชนหนักหรือคว่ำ นี่ฮะถ้าเป็น รถเชฟโรเลตครับจะต้องมีสัญลักษณ์ จี เอ็ม General Motor ตรงนี้กระจกทุกบานคุณผู้ชม นะครับใครที่จะซื้อรถยนต์มือสอง ให้มาเช็คกระจกทุกบานแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ารถมันเคยคว่ำมา กระจกจะไม่เป็นของแท้โรงงานนะนี่ อีกจุดหนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่าโดนชนมาเขาเปลี่ยนแน่นอนฮะหรือคว่ำมาเปลี่ยนแน่นอนกระจกแต่นี่คือ กระจกแท้นะฮะจากโรงงานแล้วด้านหลังครับสวยมาก นี่ฮะ สวยๆเลยนะเครื่องยนต์ Duramax ดีเซล นะครับ อ่ะให้ดูรอบๆคันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปดู ภายในห้องเครื่องแล้วก็ภายในห้องโดยสารครับสีขาวสวย อย่างที่บอกไปครับช่วงนั้นช่วงแรกๆเลยที่ออกมาครับคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาท นะ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูห้องเครื่องก่อน นะครับเพราะว่าคันนี้คุณผู้ชม คือถ้ารถไม่สวยอย่างที่บอกไปเวลารีวิวเนี่ยนะครับมันจะพูดได้ไม่เต็มปากแต่ถ้าเป็นรถสวยครับ ยังไงก็กล้าการันตีว่ามันสวย นะครับซึ่ง ถามว่า ความสวยของรถดูจากตรงไหนครับมา เปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันครับคันนี้ สวยมากนะครับนี่คานหน้าเดิมๆห้องเครื่องนะครับสวยงามนะฮะ ไม่มีริ้วรอยครับนี่แบตเตอรี่นะ จัดให้ใหม่เลยนะครับ แบตเตอรี่จัดให้ใหม่ของเหลวอะไรต่างๆนะครับเปลี่ยนหมดเห็นไหมฮะ เดิมโรงงานครับผมทุกทุกจุดนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้ครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะผมว่า ในระดับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สำหรับรถบอดี้ขนาดนี้ ผมว่ามันพอดีกัน นะครับคือสมัยก่อนขับกระบะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนาะนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองก็ ถือว่าปกติทั่วไป นะครับแล้วพอมันมาอยู่ในรถ PPV นะครับซึ่งเป็นรถขนาดใหญ่มีน้ำหนักเยอะ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ ผมว่าระดับเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี กำลังดีนะครับให้แรงกำลังดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะดูภายนอกเสร็จแล้วนะครับดูภายห้องเครื่องเสร็จแล้ว มาดูห้องโดยสารคุณผู้ชม ว่า รถหลักล้านเนี่ยนะครับ ในห้องโดยสารจะสวยไหมมีออปชันอะไรบ้าง เปิดเข้ามาครับประตูนะครับเป็นแบบมี soft touch นิดหนึ่งแล้วก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปเข้ามาครับ ตรงนี้ฮะกระจกไฟฟ้าสี่บาน นะกระจกไฟฟ้าเลยนะ มี central lock นะครับปรับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างนะครับ ถัดมานิดนึงครับที่เบาะครับ เบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับคุณผู้ชม ปรับได้แปดทิศทางนะครับแล้ว เบาะเนี่ยฮะเป็นเบาะหนังค่อนข้างใหญ่ นะครับ อ่ะ ปื๊ด เนี่ยฮะ เบาะไฟฟ้าใช้งานสะดวกครับคุณผู้ชมครับ มาที่พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction คุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction นะฮะให้การ control อยู่ในนิ้วเล็กๆของคุณเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชมครับ แล้ว แดชบอร์ดภายในครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกัน ว่าคันนี้นะครับสวยขนาดไหน เห็นไหมครับ รถดีรถสวยเครื่องแน่นๆนะ ไมล์ครับนะวันที่ผมรีวิวครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วหน้าจอสวยมากนะ อ่ะมี จอทัชสกรีนให้ด้วยนะครับ ระบบ Entertain นะครับอืม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับแล้วพร้อมด้วยกล้องหลังครับคุณผู้ชมครับ ระบบระบบความปลอดภัยนะครับในส่วนของแอร์ครับ เนี่ยเป็นแบบปุ่มหมุนนะครับปรับ manual เลย นะ แล้ว คันนี้นะครับ <coughs> คือเจ้าของเดิมดูแลดีมากครับคุณผู้ชม สังเกตตรงนี้ พลาสติกหุ้มตรงนี้ยังไม่เอาออกเลยนะ <coughs> พลาสติกนะครับสำหรับที่บังแดดเนี่ย เจ้าของยังไม่เอาออกเลย นะครับถือว่าดูแลรถดีมากนะ ภายในครับสวยมากเบาะแทบไม่มีรอยครับคุณผู้ชมครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ ฝั่ง ข้างคนขับนะ ช่องแอร์ขนาดใหญ่ครับนี่ เขาละนะครับสำหรับ Chevrolet Trailblazer นะอ่ะปรับแอร์โอ้โหเย็นสบายมาก นะครับมีนะครับจุด power outlet นะครับ แล้วก็เปิดแอร์หลังให้ด้วยอ่า มี power outlet ให้ หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดอยู่ข้างหลัง นะครับ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้นะครับ ราคาที่เป็นโปรโมชั่น ในช่วงเลิกผลิตอ่าไม่ใช่เลิกผลิต เลิกจำหน่ายในเมืองไทย อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่น้อยคนที่จะได้เป็นเจ้าของครับ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังคุณผู้ชม นะฮะ คันนี้ ถ้ารถใหม่จริงๆนะ ส่วนใหญ่แล้วราคา เก้าแสน เนี่ย ไม่ค่อยมีคนได้ เขาจะได้ในราคาล้านสอง นะครับ ส่วนใหญ่จะได้ในราคาล้านสองครับ อ่ะ โอเค มาพูดกันต่อเรื่องของรถราคาล้านสองคันนี้ นะ เบาะด้านหลังครับ เหมือนไม่ได้ใช้งานใดๆนะครับ เบาะด้านหลังเหมือนไม่ได้ใช้งานใดๆ ดูแบบสะอาดสะอ้านดูดีมากนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับเชฟโรเลตนะครับ ก็คือเวลาที่พับเบาะเนี่ย คือมันจะพับเรียบไปหมดเลย นะครับ เวลาที่พับเบาะมันจะพับเรียบไปหมดเลย มันทำให้ห้องตรงเนี้ยนะครับ เวลาที่เราจะใส่กระเป๋าเดินทางนะครับ หรือว่าขนของมันสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ หรือใครที่แบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัด นะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้ว คือ ไม่อยากนอนในโรงแรมนะครับ ก็สามารถที่จะพับเบาะลง แล้วก็ปูฟูกนะครับ เบาะแถวสองก็พับลง นะ ปูฟูกเสร็จปุ๊บนอนได้เลยสบายๆ หรือว่าสายแคมปิ้งครับอ่าถ้าเกิดว่าขี้เกียจกางเต็นท์ เนี่ยครับ สามารถที่จะ พับเบาะลงแล้วนะครับ แล้วเอาอาหารหรืออะไรมานะครับ เปิด ฝาท้ายขึ้นไป นะครับ แล้วนั่งชิลๆในรถสบายๆ มีเครื่องดื่มหน่อยนิดนึง เนี่ยฮะ ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆ อ่ะ ตรงนี้ครับ power outlet หนึ่งจุดอย่างที่บอกไป นะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบครันนะ แล้วตรงนี้ครับ ที่วางแก้ว อย่างที่บอกเนาะ ว่าเวลาที่เราไปปิกนิก เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัด นะครับ มีเด็กๆไปด้วย ก็สามารถที่จะปูฟูกนอนได้ นะ เดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าเราขนของเยอะครับคุณผู้ชมครับ เบาะตรงนี้มันสามารถพับลงได้ นี่ฮะ ใส่ของได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งแถวสาม หรือจะใส่ของนะครับ ก็สามารถที่จะพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย เวลาที่ขึ้นนะ ฝั่งเบาะด้านหลังก็พับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ้าว เห็นไหมครับ ความอเนกประสงค์ของ Chevrolet Trailblazer นะครับ นอกจากห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ นอกจากคุณจะได้รถ ใหม่นะครับ ยางใหม่สีเส้นนะครับ รถสภาพสวย วันนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอรถ Chevrolet Trailblazer นะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับของค่ายค่ายนี้ นะ รถใหม่คันนี้ครับ รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาท แต่วันนี้ครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ เอาไปเป็นเจ้าของนะครับ ในราคาเพียงแค่ เจ็ แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่คือรถสวย นะ นี่คือรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันนี้เพราะหนึ่งแหละพอมันมาเป็นมือสองครับราคามันจะลดแบบเยอะมากนะครับแล้วใครที่อยากจะได้ PPV ผมว่าราคานี้ ไม่แพงเลยกับรถปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้อยากจะชมจุดไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะให้ถ่ายรูปนะครับตรงชิ้นส่วนไหนนะครับส่งให้ดู มงคลคาร์เซ็นเตอร์สามารถจัดให้นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนฝากไว้ครับสำหรับ Chevrolet Trailblazer สองจุดห้า เอ ที แอล แซด ปี สองพันสิบเก้า คันนี้กับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโทรจองก่อนได้ก่อนนะครับ inbox เข้ามาถามก่อนมีโอกาสที่จะได้ก่อนนะครับ เพราะที่นี่เราขายรถราคาถูกและมีคุณภาพครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ